ไปก่อ ก่อน ใหญ่ใส่ก่อน ต้นสั่นโพด ตัวสั่น
โอ้ยควรบ่เบิดจักเที่ย
ควรบ่เบิด แต่ใส่ทางนี้ ยาวใส่ทางหนึ่งตัวสั่นใส่ทางหนึ่ง แต่บ่เท่ากันเด้ทางนี้สั่น บ่ถึงสักไป
เอา เดี๋ยวจะใส่ทีเดียวเบิดเลยบ่นี่หรือว่า ถ้าสองรอบหรือรอบเดียว เอาจั่งซั้นก็ได้ซั้นบ่จะไปวางซั้น
บ่สิไปไหม
ที่สุด
วางไว้อยู่
ฮะ
ที่เดียวไม่ได้
จ้าปานิโน
จ้าไผนอกบาทนี่คือบ่ห่วงเลย
ฝนจ้า
โอ้ฝนเนาะที่พระเจ้าบุญแล้วบอกให้ฟังอยู่คือแม่ตลาดตัวน่ะผิวก็ขาวหน้าใสหน้าตาก็คือกันเป๊ะเลยไปดูแลเจ้าของจะได้ล่ะฮะ
เอากระสบู่เหยื่อไผ่ชิงหลิงอย่างเด็ป๋า
เอาสิ
มีสองสูตรคุณเด้ป๋าสูตรนาใจแล้วก็สูตรระงับกินกายอาบสะอาดหอมสดชื่น อยากให้นาใจต้องใส่เป็น
มาคนกินเหล้ากับเจ้าสู้นี่เสี่ยวไป
เธอสิเลือกแบบใดล่ะยายโอ๊ยบ่เอาหัวหามันจังแนวเนาะ <laughs> แม่นอยู่ดอก กินเหล้ากินยานี่เพื่อทำลายสุขภาพได้น่ะ
ฮ้อน
ไปซื้อน้ำสลายแหงพูนมากินนั่นบุญมาพันดวงเด้อ
อ่อนก็ไฟเนาะ
089 422 3471 ส่งฮอดบ้านพุ่นตัว
ไฟเนาะไฟกำลังจ้าเว้ย
เออผู้ใดร้องสารพัดมือแรกออกมาซ้อมเด้อ ตั้งใจเอาที่หนึ่งให้ได้ปีนี้ปีไหนปีไหนก็ได้จะที่ดูเขาได้ข่าวว่ารางวัลใหญ่เด้อปีนี้
แม่นหยังล่ะรางวัลใหญ่
โอ้ยโอ่งมังกรปลุกชี
โอ้มังกรปุ๊กเซ่มาได้ละบาดนี้
เออให้มันได้สะก้อนทองยังว่าให้พากันตั้งใจซ้อมมือแรกเขาสิซ้อมใหญ่เด้อ
เอา
โอ้ยซ้อมร้องสารพัดอะไรแม่เอ้ย
โอ้ยมันเล่นยากเนาะ ควันก็ได้
ยายเบ้าร้อนหลาย
พ่อใหญ่ก็บ่เว้าให้มันชัดๆเนาะ
จนต้นของปีอยู่ในช่วงที่กำลังหลายผู้หลายคนเดินทางกลับมาจากบ้านเดินทางกลับมาเยี่ยมภูมิลำเนากลับมาเยี่ยมพ่อแม่กลับมาเยี่ยมบุพการี สู้ต่อไปนะพี่น้องสู้ในสถานการณ์ที่กำลังเป็น หลายอย่างเนาะนะบ่จะเป็นทั้ง โรคที่กำลังระบาด
วานไม่พอแตกพ่อใหญ่มันเฮ็ด
แล้วก็เป็นทั้ง
ทั่วจังหวัด
ถ้าหากว่าได้ติดตามข่าว
ทุกจังหวัด
ในช่วงเสาร์ที่ผ่านมาของบ่าวบอย ว่าสิเป็นทางท่านดร.บุญมาก็ได้นำเรื่องราวข่าวที่ของไวรัสติดต่อไวรัสโควิด-19 เนี่ยได้ยกระดับเนาะจากเดิมยกระดับสูงสุด ซึ่งตอนนี้มี 28 จังหวัดนำกันเนาะที่ได้รับการแต่งตั้งหรือว่าได้การยกฐานะยกระดับให้เป็นมหาวิทยาลัยแห่งแรกของประเทศไทย มหาวิทยาลัยผลิตภัณฑ์อยากได้โทรมาเท่านั้นเด้อพี่น้องเด้อจะไปเลาะซื้อเลาะหาตามร้านค้าหรือว่าตามร้านขายทั่วไปเราไม่มีจำหน่าย อยากได้ต้องโทรมา
นี่มันอ่อนแล้วเดี๋ยวไฟน่ะทานมันหมด
ของปลอมแน่นอน 100% นะครับ
ปูออกหมดแล้วเด้
และก็ตอนนี้เขามีแอปพลิเคชันของบุญมาออนไลน์ซึ่งสามารถที่จะสร้างสินค้าได้
ทานสิ อันนั้นเด้อ
เบิ่งบุญมาทีวีได้ฟังวิทยุออนไลน์ได้พี่น้องเด้อนะครับแล้วก็ฟังได้ตลอด
ทานเถอะแล้วโอ้โอ้ตาย
24 ชั่วโมงวิทยุเว้าจังได
มันสั่นได้ก็
ในแอปบอกจังสัน
เล่นคุ้นขึ้น
ทีวีบุญมาทีวีช่อง 67 ออกจังไดในแอปของพี่ของน้องออกคือสูงสุด รวมทั้งหมด28 จังหวัดนำกันนะครับมีผลบังคับใช้4 มกราคม 2564 ก็คือ มื้ออื่นนะครับมีผลบังคับใช้ โดยลมหายใจโล่งกว่าเก่าบ่เครื่องดื่มสมุนไพรพญาอินทรีหากว่าเป็นหลายทานคู่กันกับสมุนไพรแคปซูลตราเพชรนิลทอง โดยหนุ่มในวรชัยพร้อมทีมงานบริการส่งให้ครับ และก็จัดโปรโมชั่นให้
สุกแล้วนั่น
เวลาหมดเวลาก่อนกับชั่วโมงนี้ครับ บักลาตัวแห้งเศร้ามีแห้งกินน้ำจากผมก่อน เดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่ในช่วงเวลาดีๆตรงนี้
ใช่ใช่เลย สุกแล้วแม่นบ่
สุกแล้ว
โอ้ หม่องนั่งหม่องเซาคือยากที
<laughs> ค่อย ต้องค่อยๆ เป็นค่อย
เออบ่ฮ้อนเด้อบัด
ฮ้อนอยู่ไฟหมดแล้ว ไฟหมดแล้ว เสือกไฟออกหมดแล้ว
เฮ็ดรถเฮ็ดหยังเฮ็ดรถเอาขึ้นเฮ็ดหยัง เอามาสิความ
ไก่ โอ้ย มันสิถือเข็น ไม่จ่อย ตอนนี้ไม่จ่อย
ถ่านบ่มัน สิพายนำได้มัน
เย็นจักหน่อยก่อน
แล้วสิพาไปขายเลยบ่นี่
เขายังอยู่นี่บ่ยัง
อยู่
โอ้ยบ่
บัวเล่นโทรศัพท์
จักบ่เรื่องโมงเลย
บ่าย
บ่ายหยัง
สอง
บ่ายสองบ่
เออ
ไม่บ่ส่งบ่
จัก
บ่ายสองบ่ายสามบ่ายสามบ่ายสี่สองเจ็ดหกบ่ายสี่
จัก
บ่ายสามกว่า ผู้ใหญ่มึงเราให้อีกทีนึง
เราอย่าง
เรามันงาม
อืม
มันคาตามัน
โอ้ย
นี่ตามัน มัน
อื้อ
คาตามันตามันใหญ่กว่ามันไม่ตาหมองไม่ตามันก็ฟันบ่ง่ายบ่ยากเลย
โอ้ยจะเสียวสิมือแฮ
โอ้ฟันหามันมีดวงมันมีดวงฟันดีแหละฟันโป่งมือเลยเลยมีดวง
อืม
พ่อแม่ยังมาเราเกียง
ก็เขาจะกินคือเก่าจะสิไปเหล่าให้หนัง
เรามันจะเกียงนะ มันจะจับง่าย ที่ข้าตามัน ข้าตา เดี๋ยวซ้ำก็เอาเลาะมาอีก เขาอึ้งมาสั่งสองบัง
ไผนะ
เขาอึ้ง
เอา
เอามาสั่งสองบัง เล่าสู้เทียนน่ะ
20 บาท
จะเห็นแล้ว มันเสียบังทำก็เศร้า มันเสียก็10
เขาก็น่าจะขึ้นราคาเนี่ยละมั้ง
นี่บังทำนี่10แล้ววัน ผมว่ามันน้อย บางน้อยเสียผมว่า
เดี๋ยวเด้อ
พยาบาลนึกว่าเอ้ยก็บางน้อยเสีย
10 บาทซ้ำนี่นะ
เออ
เว้ย
5 บาททั้งเสียเสีย10 บาท
อย่าขาย10เถอะเศร้าขายใน10นะ
นั่นแหละ
10ก็
นี่50 บาท
เฮ้ยบ่คุ้มเฮ็ดพะโล้10 บาท
10 บาท
เขาก็เฮ็ดได้ความเป็นจริงเนาะ เขาบอกว่าแต่เขาจะเอาแต่เช็ดใส่ ลูกพี่น้องเราเนาะ
เพราะฉะนั้นเฮ็ดนั่น
นั่นแหละพวกกำกับ
ได้แล้ว ได้ชิมก่อนแซ่บบ่แซ่บ สร้างฝันเอาหา เฮ้ยมาลำคือมวนเห็นเนาะ ชิมก่อนนะ อุ้ย มันคือติดเกลือแนวนี้ เบิ่งนะ โอ้ยโอ้ยเอาข้าวเฮีย หวาน อืม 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 อืมอืม อืมมึงกินเหรอมึงกินเหรอ มาอย่างน้ำ เปล่า เปลี่ยนโฟกัส เนี่ย กูเงิด โอเค อุ้ยทำไมมีเนื้อมะพร้าวด้วยอร่อยเลย ไม่เอาเผาละ นะ มันกินเหรอ หมามันนั่งเนี้ย แบบ10 บาท ฉันว่ามันขาย ถูกไปอ่ะ ข้าวเหนียวที่กรุงเทพยังถุงละ10 บาทเลยข้าวเหนียวที่ไม่ทำอะไรเลยอ่ะ10 บาทอันเนี้ยกว่าจะทำกรรมวิธีขึ้นมาได้ มีทั้งแป้งมีทั้งมะพร้าวแถมอยู่ในอะไรนะ กระบอกไม้ไผ่10 บาท กินได้เลยไม่ต้องมีหมูปิ้งไม่ต้องมีส้มตำ อยากกินอยากกินหล่นนะแซ่บบานแล้วกัน นี่ อร่อยอ่ะ หมาเนี่ย เหนียวติดมือดีดี มาสมาสิเถอะ ว่ามันเนื้อมะพร้าวโอ้ยมันจะอยากยังสิ หมาว่านางเนี้ย ห่างเลย เปิดแล้วไปแล้วโรงงานหลังคาเหล็ก เบื่อละ20 บาทก็ซื้อ ซื้อมาบาทก็ซื้อเถอะถ้าไม่อยากกิน3 บาทก็ซื้อเอา ยังว่าแหละขายอยู่แถบหมู่บ้านเนาะเพราะกูมีกำลังซื้อหลาย สมัยก็ซื้อ แถบโอ้ยห่างไว้ตะคำกัน หมาตัวนี้แห้งกินทุกอย่างเลย เบิ้ง เบิ้ง หามันจับ ไหนเบิ้ง เบิ้งหนามัน อ๋อลูกกินเหรอตาบาก นี่ให้กินเลยเอามา เอามาเงี้ยเนี่ยเมื่อกี้ล่ะ กิน กินตัวนี้มึงอ้าปากขึ้น มึงตายแห้งมึงกิน